กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมต่อเนื่อง 7 วันครับ ดังนั้นเราจะได้เพชรมาถึง 420 เพชรเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับแห่กลับมาแล้วครับ หายไปพักหนึ่งเลย เพราะว่าผมเนี่ยหนีเที่ยวมาครับ แล้วก็กลับมาดันไม่สบายก็เลยหายไปเลยครับ แต่ตอนนี้กลับมาแล้วครับ กลับมาพร้อมกับการอัปเดตกิจกรรม การประลองแห่งคลื่นน้ำกิจกรรมนี้เนี่ยเข้าใจง่ายมากๆเลยครับ เป็นการตี monster แบบง่ายๆเลยครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงกันบ้าง ไปเริ่มกันเลย
Don't overdo it. Let me take care of the dirty work.
กิจกรรมนี้นะครับ พอเริ่มมาเนี่ยเราก็มาหาดร. Livingstone ซึ่งดร. Livingstone นะครับจะอยู่ตรงนี้ของ map นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเกิดเหมือนเป็นสัญลักษณ์ดาบอยู่ที่ map นะ เราก็สามารถคลิกแล้วก็ warp ไปที่สัญลักษณ์นั้นได้เลยครับ พอเรามาถึงนะก็จะเห็นสัญลักษณ์ดาบเนี่ยปักอยู่แบบนี้นะ แล้วเราก็กดคุยได้เลยครับพอเรากดคุยนะครับ เราก็จะเห็นโหมดต่างๆนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมต่อเนื่อง 7 วันครับ เพื่อนๆเนี่ยจะดองกิจกรรมไปทำวันที่ 7 เลยก็ได้ หรือจะค่อยๆไล่ทำไปทีละวันก็ได้ครับ โดยในกิจกรรมนี้นะครับ เริ่มมาเนี่ยเขาก็ต้อนรับเราด้วยยินดีต้อนรับสู่โหมดง่ายครับ เป็นโหมดตีมอนธรรมดาเลยครับ ก็เป็นพวกฮีริโชที่เป็นลูกน้องแล้วก็ตัวพ่อมันเนี่ยออกมาวิ่งตีเราครับ อันนี้ก็ไม่ยากเลยครับ แต่ในด่านอื่นๆนะครับ ตั้งแต่ด่านที่ 2 เป็นต้นไปเนี่ยเขาก็จะมี monster ที่แตกต่างกันไป นอกจากนี้นะครับตัวด่านต่างๆเนี่ยจะมีการทำ combo หรือว่าการเพิ่มความสามารถของ damage บางอย่างเพิ่มขึ้นมา อย่างเช่นวันที่2นะครับเขาบอกว่าปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าจะแรงขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราก็เวลาจัดทีมเนี่ยต้องมาสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าในแต่ละวันเนี่ยอะไรเป็นธาตุหรือว่าอะไรเป็น damage ที่เราควรใช้ในวันนั้นๆนะครับ โดยแต่ละด่านจะแบ่งออกมาเป็น 3 ความยากด้วยกันนะครับ โดยจะแบ่งมาเป็นแบบง่าย แบบยากแล้วก็แบบยากมากครับ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยเราก็เป็นการตีมอนล้วนๆเลย พร้อมกับเงื่อนไขอีกเล็กน้อยในการผ่านด่านครับ อย่างเช่นวันแรกก็จะมีเงื่อนไขการจัดการศัตรู 15 ตัวภายใน 300 วินาทีครับ การจัดการเจ้ามิทาโชนะครับ2ตัวหรือว่าไอ้เจ้าฮิริโชตัวใหญ่เนี่ย2ตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือห้ามตายครับ โดยทั่วไปแล้วแต่ละด่านเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเวลา แล้วก็กำจัดมอน แล้วก็ห้ามตายครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับ เราสามารถกินอาหารแล้วก็ยาได้ด้วย ดังนั้นใครสู้ไม่ไหวเนี่ยก็อย่าลืมกินอาหารแล้วก็ยา เพื่อมาพิชิตด่านต่างๆนะครับ อย่างด่านที่1นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีวงกลมๆตรงกลางใช่ไหม ซึ่งไอ้เจ้าวงเนี้ยก็จะมาช่วยเสริม damage ถ้าเราอยู่ในวงนี้นะครับ ด่านที่1ก็ไม่ยากเลยก็ทำการตีมอนไปเรื่อยๆเลยครับ โดยในการจัดทีมเนี่ยผมแนะนำมากๆเลยครับสำหรับใครที่มีเวนติหรือว่าซูโคสนะครับ เอามารวบมอนก็จะช่วยในเรื่องของการจัดการ monster ได้เร็วขึ้นนะ เพราะว่าตั้งแต่วันที่2เนี่ยเรื่องของเวลาเนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยครับ อันนี้ก็เป็นโหมดง่ายนะครับ พอเราเล่นโหมดง่ายเสร็จแล้วเราก็มาจัดการกับโหมดยากกันต่อครับ และสุดท้ายก็เป็นโหมดยากมากครับ อย่างอันนี้เป็นด่านที่2นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าชาร์จไฟฟ้าเนี่ยแรงขึ้นมากๆเลยครับ เห็นไหมอย่าลืมพกตัวธาตุไฟฟ้ามานะสำหรับด่านที่2ครับ พอเราจัดการทั้ง3โหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มากดรับรางวัลได้เลย โดยอย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยจะผ่านโหมดง่ายแน่นอน ซึ่งโหมดง่ายเนี่ยจะได้เพชรมาถึง 60 เลย โดยกิจกรรมนี้จะแบ่งออกมาเป็น 7 วันด้วยกันใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะได้เพชรมาถึง 420 เพชรเลยทีเดียวครับ ใครไม่ผ่านโหมดยากหรือยากมากเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ แต่อย่างน้อยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นโหมดธรรมดาหรือโหมดง่ายนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้เพชรมา 420 เพชรเลยทีเดียว ก็เก็บเอาไว้เปิดกาชากันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมสำหรับกิจกรรมนี้ ตีมอนตีมอนไปเรื่อยๆ แล้วก็จบกิจกรรมแล้วครับ ทั้งหมดก็เป็นเนื้อหาอัปเดตกิจกรรมที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครที่กำลังจะเติมเงินก็อย่าลืมไปเติมกับร้าน Easy Card ร้านเติมเงินราคาถูกไว้ใจได้ แล้วก็ขอรับใบเสร็จได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 5,449 Subscriber จากทาง YouTube หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กัน แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.